สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ด้วยกันที่ part สองแล้วก็กำลังจะไปกินไอติมกันนะคะทุกคน แล้วก็เดินไปเลย ตามมาเลยค่ะทุกคน ตามมาตามมา เดินไปเลยนะคะ เดินไปเลย ยาวไปยาวไป ตามมาเลยค่ะทุกคน ตามมาเลย แล้วก็เดี๋ยวมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ร้านไอติมอยู่ทางนี้ค่ะ ตามมาเลย ตามมาเลยค่ะ เดินไปเลยนะคะ ขอเร่งความเร็วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เร่งความเร็วเรียบร้อยแล้ว เห็นร้านไอติมแล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็นป้ายนะคะ เป็นทุเรียนวู้ ก็อันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศนะ แล้วก็เข้าไปเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน เข้ามาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นถ้วยน่ารักมากๆเลย ว้าว เดี๋ยวขอ ไป หาที่นั่งก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้เมนูมาแล้วนะคะ ก็จะมาสั่งเมนูสั่งไอติมกินกันนะคะ นี่น้องปันจะเลือกเป็นอันนี้ ว้าว มีเวเฟอร์ด้วย นะคะรสที่รสไอติมที่น้องปันจะเลือกนะคะ ก็มีช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยของน้องมาปันนะคะ ก็จะมีแมสแล้วก็มีทิชชู่เปียกแล้วก็เป็นแอลกอฮอล์นะคะ เอาไว้ฉีดๆนะ อันนี้นะคะก็จะมีกระดาษทิชชู่ ตอนนี้นะคะไอติมก็มาเสิร์ฟแล้ว ว้าว น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน อู้สุดยอด ว้าว มีเวเฟอร์ด้วย น่าทานมากๆ เชอร์รี่นะคะ ก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ว้าว ราดด้วยช็อกโกแลตมีวิปครีมเน้นๆ วู้ ดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มเลย อืม เย็น โอเค ก็เดี๋ยวเรามา ทานกันเลยนะคะทุกคน ว้าว อร่อยมาก very much อร่อยมากเลยทุกคน เนื้อนุ่มอ่ะ นี่วิปครีม อืม อร่อย มันนุ่มมากเลยค่ะทุกคน อืมทอดอีกยิ่งอร่อยเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก กินอีกเยอะๆเลย อืม อร่อย อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม very much รสชาติคือแบบดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกดไลค์ให้เลยครับ เดี๋ยวเรามาปันขอตัวไป enjoy กับไอศครีมก่อนนะคะ บ๊ายบาย อืม อร่อย มาดูกันค่ะทุกคนว่าในช่วงวันฮาโลวีน อืม Swensen's นะคะ เขาจะมีเค้กแบบไหน ว้าว อันนี้นะคะจะเป็นเค้กฮาโลวีนสวยมากค่ะ แล้วก็มีมาการองด้วย ว้าว amazing นู่อันนี้นะคะก็จะเป็นป้ายเค้กฮาโลวีนนะคะ สวยมากๆ มีเกล็ดลอยด้วย งั้นเดี๋ยวขอน้องปันตัดไปตอนที่ไปซื้อของข้างล่างเลยนะคะ บ๊ายบาย ออกไปเลยค่ะ ตามมาเลย One minute, one minute. ตอนนี้นะคะก็กำลังจะลงมาซื้อของด้านล่างนะคะ หลังจากทานไอศครีมเสร็จไปนะคะทุกคน ก็ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยตามมาเลย น้องบันนะคะ ก็กำลังไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะโอ้ดูนั่นเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านขายอาหาร ก็มีเยอะแยะเลย ว้าว อยากกินอ่ะโอ้งั้นเดี๋ยวซื้อกันเลยนะคะ ว้าว มีเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย ยิ่งดีเลยค่ะทุกคน เอาสองถุง โอเค นี่ค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว นี่ก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน อ่า เดินไปเลยนะคะ ว้าว มีอาหารน่ากินเยอะแยะเลยค่ะทุกคน โอ้ มีมะม่วงเบาด้วย ลูกชิ้นปลากาย ว้าว มีลูกชิ้น แล้วก็เป็นไก่ ตอนนี้นะคะน้องปันก็มาซื้อหมูปิ้งหรือก็คือหมูย่างนมสดนั่นเองนะคะ ที่เห็นตามป้ายเลย นี่ ตอนนี้นะคะก็รอนะคะ รอรับ รอรับของค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาแล้วนี่โอ้ตอนนี้นะคะก็ขึ้ มาชั้นสองแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ เดินไปเลย อู้อันนี้นะคะเป็นร้านไอศครีมนะคะ นี่สีฟ้าสวยมากๆเลยฮอกไกโด แปลว่าเป็นไอศครีมฮอกไกโดน ว้าวต้นไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน เดินไปเลย ไปตรงนี้อีกดีกว่า ไป พัดลมกังหันด้วยอู้เย็นสบายสดชื่นนะคะสีเขียวชอุ่มเลย โอ้บ๊ายบาย ว้าวทุกคนตอนนี้นะคะน้องปันก็มาเจอตู้ชากระป๋องนะคะ นี่มีเยอะเลย ว้าวน้องปันอยากได้อันนี้เป็นแมว เดี๋ยวขอลองใส่แบงค์ยี่สิบบาทนะคะมันต้องใช้ สักสี่เหรียญนะคะ ก็สี่สิบบาทลองใส่ไป มันใส่ไม่ได้ค่ะงั้นเราก็ลองมาเป็นเหรียญดูนะคะ นี่หล่นมาแล้วใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้ครบสี่สิบบาทเลยนะคะทุกคน ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลย อุ้ยหล่นเหรียญหล่นนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ได้เหรียญมาแล้วนะคะสี่เหรียญว้าว เดี๋ยวเรามาหยอดกันค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็หมุนเลยค่ะ โอ้ หมุน โอเค ออกมาแล้วไหนเดี๋ยวหยุดก่อน จะได้ตัวไหน แกะเลยค่ะ ได้น้องแมวสีส้มน่ารักมากค่ะทุกคนได้เป็นตัวนี้นะ เหมือนกันเลยอ่ะน่ารักน่ารักมาก อืม น่ารักมากค่ะทุกคนเป็นโมเดลนะคะ อู้เย้ อันนี้ค่ะก็จะเป็นตู้ อันนี้นะคะก็ จะเป็นรถไฟที่น้องปันชอบนั่งนะคะแต่ว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า นะคะก็เลยไม่ได้นั่งเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นตู้สีแดงที่น้องปันนั่งประจำบ่อยสุด อัน เสียดายที่ไม่ได้นั่งค่ะนี่ก็จะมีสีฟ้าสีเขียวนะคะ
อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวน้องปันขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดเลย